กันกูกันกูกันกู
ตาลีเพื่อนเยอะตาลีเพื่อนเยอะ ตายไอ้บุ๊คนะไอ้บุ๊คเอ้ยชุดตายไม่ไหวแล้วตาย
ชุบแล้ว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 
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGB Studio นะครับก่อนเข้าในคลิปฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาทุกคนนะครับไปย้อนชมกิจกรรม All Star Arena คู่เมื่อวานเนาะถ้าใครได้ดูต้องบอกเลยว่า <sighs> เหนื่อยใจ <laughs> โอเคเป็นคู่ระหว่าง SMD Star Town พบกับ LK ATK Reborn นะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ย โคจรมาพบกันนะครับในสายล่างเมื่อวานนะครับถ้าใครดูจะรู้ว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับคู่นี้เล่นอยู่ที่เมือง Familiar City ซึ่งก่อนหน้าที่จะมาเล่นในแฟมเนี่ยถ้าใครติดตามก่อนนะเนี่ยคือ เขาจะต้องเล่นในเมืองเบคอนทาวน์นะครับแต่ว่าเริ่มเล่นไปได้ fight เดียวเนาะถ้าใครดูจะรู้เซิร์ฟโดนยิงนะครับไม่สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับก็เลยทำการสุ่มเมืองใหม่ และผลที่ได้ก็คือ Familiar City นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า <coughs> พอ SMD เนี่ยจับมาได้เมืองแฟมเนี่ยยอมรับเลยว่าเหนื่อยแน่นอนนะครับเพราะว่า SMD เนี่ย ไม่ถนัดสคริปต์เมืองแฟม นะครับไม่ถนัดเลยจะมีบางคนที่เคยเล่นอย่างสายฟ้าหรือว่าจะเป็นเด็กบอสแค่นั้นแต่โดยรวมแล้วว่าไม่คุ้นชินกับสคริปต์ในแฟมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ตรงกันข้ามครับสำหรับ LK พวกเขาเคยผ่านแฟมมาแล้วนะครับผู้เล่นหลายๆคนใน LK นะตอนเนี้ยเชื่อว่าน่าจะ 90% เคยเล่นในแฟมแล้วก็รู้วิธีเล่นเป็นอย่างดีนะครับถ้าใครติดตาม LK ช่วงที่เล่นในแฟมจะรู้นะครับว่าเล่นในแฟม run ในแฟมมานานแล้วนะครับถึงแม้ก่อนหน้าเนี้ยอาจจะยังไม่ได้มี trick อะไรใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่นฮาคริผมไม่แน่ใจว่าตอน LK เล่นอยู่มีฮาคิไหมนะครับไม่แน่ใจแต่ว่าวิธีการ fight เนี่ย LK รู้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับไม่สามารถอุ้มศพได้นะครับอะไรแบบเนี้ย LK รู้แล้วก็จังหวะการกินยาอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะละเอียดเลยสำหรับในแฟมไม่งั้นคือ fight ไม่ไหวแน่นอนเนาะ ก็เมื่อวานครับเห็นภาพถ้าใครดู fight แรกอยู่ที่สนามบินล่างเนาะสนามบินล่างถ้าจำไม่ผิด fight 2เนี่ยน่าจะบริเวณ3ท่อไหมผมไม่แน่ใจ แต่มันมีแค่2 fight นะ fight แรกอย่างที่บอกครับพอ SMD ลงไปเล่นเนี่ยก็ล้มไปเยอะแล้วก็พยายามจะชุบแหละนะครับแต่ก็โดนปิดตัวชุบแบบรัวๆเลยตัวปิดตัวชุบรัวๆแล้วก็มีปืนเนี่ยคอยยิงตลอดในฝั่ง LK นะครับคือ LK เล่นเป็นระบบกว่ามากแล้วดูเหมือนจะค่อนข้างที่จะชิลเลยนะครับพอมาเล่นในแฟมสังเกตได้ชัดดูเล่นง่ายเลยคือจังหวะกินยารู้เลยว่าจังหวะไหนควรเล่นแบบไหน ในขณะเดียวกัน SMD มันอารมณ์แบบ fight อ่ะจะลงไป fight แล้วพอเพื่อนล้มก็จะไปชุบเลยนะครับก็จะโดนปิดตัวชุบไปเรื่อยๆจนแพ้ fight แรกแล้วก็โดน LK อุ้มน่าจะประมาณ5เคสประมาณเนี้ยเนาะหน่วยงานในแฟมก็ตึงแต่ว่ารถผู้เล่นก็สามารถที่จะประคองตัวเล่นไปได้ถึงแม้รถจะซุนแล้วนะแต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่จะหนีเล่นลายเขาเหินไปเหินมาได้อยู่เนาะถ้าเทียบกับในซัมเมอร์คือซัมเมอร์เล่นยากมากๆหน่วยงานคือโหด แต่รถที่เล่นคือไม่ไหวจริงๆก็เลยแบบเกมเป็นแบบรัวๆเลยเนาะแต่ว่าในแฟมเนี่ยยังพอมีโอกาสที่จะรอดอยู่ นะครับ fight 2คือ fight 2ก็ค่อนข้างที่จะเล่นกัน เร็วเนาะเพราะว่าจังหวะ fight แรกแป๊บเดียว fight 2มาเลยซึ่ง fight 2เนี่ย LK เซตรวมกันเร็วมากๆนะอย่างที่ผมบอกรวมกรุ๊ปกันอยู่แล้วแต่ว่า SMD เนี่ยมาจากข้างหลังบ้างข้างหน้าบ้างแล้วก็มาไม่พร้อมกันแล้วก็ลงไปเล่นก็คือภาพเหมือน fight แรกเลยนะครับโดนปิดตัวชุบรัวๆในแฟมเนี่ยมันจะมีทั้งยากันปืนเนาะยากันปืนแล้วก็อะไรอีกอะผมไม่แน่ใจคือลูกเล่นค่อนข้างเยอะเอาแค่นี้แหละนะครับ ก็โดน fight 2 LK ไปแบบรวดเร็วเลย แล้วหลังจาก fight 2 LK ก็อุ้มได้ประมาณเท่าไหร่อะแต่ว่าได้10เคสสกอร์นำอยู่10หลังจากนั้นนะนี่แหละฮะไฮไลท์เลยไม่ว่าจะเป็นคนดูและคนพากย์อย่างที่เขาบอกกันว่าคู่หยุดโลกคู่นี้หยุดโลกยังไง หน่วยงานก็หยุดครับ คนดูก็หยุดนะครับ รวมถึงคนพากย์ก็หยุดด้วย มันหยุดโลกจริง คือพอหลังจาก fight 2ไป LK อุ้ม และไม่มีการ fight ต่อนะครับ LK ก็จะเล่นแผนที่ตัวเอง safe ละ safe ละ ถามว่าผิดไหมในการแอบไม่ผิดฮะ ไม่มีการผิดกฎใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือคนละความคิด 2 มุมนะครับ อีกคนหนึ่งหวังผลอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งหวังผล save score เล่น tactic อีกฝั่งหนึ่งเล่นสนุก เน้น entertain จะแพ้ชนะ แต่ก็ต้องขอให้ fight เพราะเวลามันเหลืออีก 2 หรือ 3 ชั่วโมงเนี่ยผมจำไม่ผิดหลังจาก fight 2ไปอ่ะ มันไม่มี fight อะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ LK ก็แอบละ พอแอบแล้วเนี่ย SMD เนี่ยก็เหมือนกับจะยอมแล้วนะ ถ้าใครดูเหมือนจะยอมแล้วไปสภาจะไม่เล่นแล้วเพราะว่า LK ไม่เล่น แต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยกลับมีเหตุการณ์ที่ LK เหมือนไปบัฟอะไรสักอย่างนะครับ แล้วเหมือนกับจะกลายเป็นว่าโดนหักคะแนนอ่ะถ้าโดนหักไปอ่ะก็อาจจะแพ้ได้เลยนะครับ แต่ว่าช่วงระยะเวลา timing ตรงนั้นอ่ะเวลามันล่วงเลยมานานละประมาณ 2-3 ชั่ว2ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2ชั่วโมงอ่ะ LK เลยตัดสินใจอ่ะตัดสินใจมาเล่นละทีนี้ตัดสินใจมาเล่นนะครับ ตัดสินใจมาเล่น คือพร้อมที่จะ fight ใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้ LK ไม่พร้อม แต่พอรู้ตัวว่าจะโดนในเรื่องของการบัฟก็กลับมา แต่ทีนี้แหละครับมันเป็นกลายเป็นต่างฝ่ายต่างใช้เหลี่ยมละ SMD ก็ตัดสินใจที่จะไม่เล่นอ่ะเข้าใจไหมคือ LK มันจะมาเล่น แต่ว่า SMD กูไม่เอาแล้วนะครับ ถ้าโดนตัดคะแนน กูก็โอกาสที่จะพลิกชนะก็มี ไม่ต้องไป fight ให้เปลืองแต้มอาจจะโดนก็ได้นะครับ SMD คิดแบบนี้ถ้าไป fight ก็อาจจะโดนก็ได้ อาจจะแพ้ไปเลย ก็เลยหลบนะ ทีนี้กลับกันเลยฮะเป็น LK ควานหา SMD ส่วน SMD หลบ จนสรุปสุดท้ายครับ มันจบเวลาหมดเวลามันมีแค่ fight เดียวฮะเอ้ยมีแค่2 fight ครับทั้งกิจกรรมอ่ะก็กลายเป็น LK อะที่ชนะถามว่าชนะไหมยังไม่ชนะยังไม่ตัดสินนะครับ ว่าจะโดนตัดแต้มไหมแต่ว่าสกอร์นำอยู่ 10-0 เนี่ยแหละครับ ผมเพิ่งบอกว่าคู่นี้มันคู่หยุดโลกจริงๆ นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยที่ผมดูSMD กับ Familia เนี่ย คือมาเทียบกับคู่นี้มันคนละ feel เว้ยคู่นี้มันเหมือนอารมณ์แบบต่างฝ่ายต่างที่จะหาจังหวะข้อผิดพลาดของกันและกันอ่ะก็ซึ่งก็เข้าใจได้อะมันต่างฝ่ายก็ต่างจะใช้ tactic ตั้งแต่ LK ไปแอบ พอจะโดนตัดคะแนน SMD ก็แอบละ LK ก็จะมาเล่นคือมัน feel คนละ way กับแฟมกับ SMD เมื่อวันก่อนที่เล่นในซัมเมอร์ซึ่งวันนั้นนะผมต้องยอมรับเลยคู่วันนั้นอ่ะมันแฟมกับซัมเมอร์ผมว่ามันที่สุดในรายการนี้ถ้าใครเห็นด้วยกดไลค์มาแม่งมันจริงๆคิดว่าคู่ชิงเพราะว่ามันเล่นกันแล้วมันเล่นกันตลอดมี fight ตลอดแล้วก็วัดกันทุกวินาทีทุกนาทีเลยนะครับคือ สกอร์มันสูสีเวลามันบีบคือมันได้ลุ้นไปหมดอ่ะ มันไม่มีช่องว่างให้พักหายใจเอาง่ายๆคือลุ้นตลอดทั้งเกม4ชั่วโมงอ่ะ 3-4 ชั่วโมงอ่ะถือว่าเดือดครับคู่นั้นก็ประมาณนี้แหละครับก็ต้องดูว่าใครจะผ่านไประหว่าง ATK Reborn กับ Star Town SMD นะฮะต้องรอดูว่าใครจะเข้าไป นะครับเดี๋ยวรอคณะกรรมการเขา ตัดสิน นะครับก็อาจจะช่วยทั้งสองแก๊งครับใครเข้าไปก็เก่งหมดอะครับตอนนี้คือแพ้ก็เก่งอะเข้ามาลึกขนาดนี้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ